สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่ามาสิกับผมเก่งนะครับครับเกี่ยวกับประเด็นนะครับที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้นะครับก็เกี่ยวกับการบินนะครับของสิงคโปร์แอร์ไลน์นะครับเที่ยวบินที่ เอส คิว สามสองหนึ่ง นะครับที่มีการลงฉุกเฉินที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ โดยเที่ยวบินเที่ยวบินนี้นะครับจะเป็นการเดินทางนะครับจากกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษมายังประเทศสิงคโปร์นะครับซึ่งสาเหตุนะครับที่ทำให้ต้องลงจอดอย่างฉุกเฉินที่ประเทศไทยที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับเนื่องจากทางเครื่องบินนะครับมีการตกหลุมอากาศเนี่ยค่อนข้างรุนแรงนะครับทำให้มีคนบาดเจ็บเนี่ยราวๆสามสิบคน แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเนี่ยประมาณหนึ่งคนนะครับ โดยระดับนะครับของการตกหลุมอากาศของเครื่องบินเนี่ยจะแบ่งออกด้วยกันสามระดับนะครับระดับแรกนะครับอาจจะไม่ส่งผลเยอะนะครับระดับที่สองนะครับอาจส่งผลบ้างนะครับกับผู้โดยสารนะครับระดับสามนะครับอาจส่งผลนะครับอาจจะมีอันตรายกับผู้โดยสารเลยนะครับในระดับที่สามนี้นะครับเครื่องบินเนี่ยจะมีการตกนะครับไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในการตกหลุมอากาศแต่ในครั้งนี้นะครับเครื่องบินของสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์เนี่ยมีการตกนะครับมาเกือบสองกิโลเมตรเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับจะเกินเนี่ยในระดับสามเนี่ยไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับสาเหตุนี้นะครับอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งเลยนะครับที่ทำให้เกิดผู้บาดเจ็บเนี่ยในจำนวนที่ค่อนข้างสูงนะครับ โดยมีการให้การนะครับหรือให้สัมภาษณ์นะครับจากผู้โดยสารนะครับที่โดยสารมาจากเที่ยวบินนี้นะครับว่าผู้นะครับที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยส่วนใหญ่นะครับจะไม่มีการรัดเข็มขัดนิรภัยนะครับในความคิดเห็นส่วนบุคคลผมแล้วนะครับการรัดเข็มขัดนิรภัยเนี่ยก็เป็นปัจจัยหนึ่งเลยนะครับที่ทำให้เราเนี่ยสามารถได้รับความปลอดภัยนะครับหรือว่าหลีกเลี่ยงในการอันตรายต่างๆนะครับถึงแม้ช่วงเวลานั้นนะครับเข้าใจว่าเครื่องบินเนี่ยมันจะมีบางช่วงที่ไม่บังคับในการรัดเข็มขัดและช่วงบางช่วงเนี่ยจะบังคับในการรัดเข็มขัดนะครับแต่ก็อยากแนะนำนะครับว่าให้เพื่อนๆเนี่ยรัดเข็มขัดไว้ตลอดเวลาเนี่ยเพื่อความปลอดภัยจะส่งผลดีมากกว่านะครับถ้าเกิดเป็นคนไหนนะครับได้มีประสบการณ์นะครับในการนั่งเครื่องบินและประสบเหตุอะไรบ้างนะครับก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันข้างล่างนี้ได้นะครับ